แม็กถามปิงว่า ทำไมเธอไม่ทำมากับข้าวบ้างล่ะ ปิงก็เลยบอกไปว่าถ้าฉันทำเธออย่าด่าฉันนะเขาก็เลยทำเหมือนเดิมนะคุณผู้ชม
เพราะว่ามันไม่อร่อย นะคุณผู้ชมขอบ
ขอบคุณนะที่ทำให้ฉันกิน
จ้า มีมีเนื้อปลา
ขอบคุณ ขอบคุณนะยี่สกที่มาเป็นขนมจีนให้ฉันกินในวันนี้
อุ้ย อุ้ยอุ้ยตายเลยอ่ะ ได้แล้ว สู่ขีดวันที่เดอ
นักฆ่าขนตางอน ฆ่าแมลงวันนะ
อืม
เมื่อเช้าก็ฆ่างู
นักฆ่านักฆ่าขนตางู ตังซื้อทำเออซื้อแป้งไปทำไอ้นี่ด้วย ซาลาเปา ซื้อยีสต์มันน่าจะมีขายยีสต์นะซื้อไปตรงที่หมุนเบเกอรี่
วันนี้เรามาแมคโครนะเพื่อนๆลง
ต้องมาแบบนี้ มิ มิโซะชา โอ้ปี เอาชานมอะไรดี
ชานมไข่มุกหนึ่ง
ชานมไต้หวันนะ จ้ะครับ ต้องซ้อนด้วยนะ นมมอหมี อร่อยนะ ไม่หวานมาก
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับดิฉันอีกแล้วนะคะ ปิงและ
แม็กครับ
ในรายการคนอวดผี
ไม่ใช
แล้ววัน่นี้มีผู้สนับสนุนใจดีเข้ามาแล้วนะคะหนึ่งคัน ใบชาตาสัมมาเบอร์หนึ่ง
ไม่ใช่ เขาไม่ได้เป็น
ใบชาที่ให้กลิ่นหอมและชุ่มคอของชาจีน
อ่าทำ
สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขานะคะ วันนี้มีเมนูอะไรคะ
ขนมจีนปลา ปลายี่สก ขนมจีนปลายี่สกนะคุณผู้ชมเห็น
พอ
เนื้อปลามันลดราคาเหมือนมันมันถูกใช่ไหม
พอดีว่าวันนี้เราไปที่แมคโครมา
อืม
แล้วเราเดินเดินผ่านเชลฟ์ปลาแล้วมันลดราคาพอดี
อืม
ห่อเท่านี้คุณผู้ชม ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท มามากินกัน
อยากกินแล้วอ่ะ
อ่ะ
วันนี้แม็กทำเหมือนเดิมนะคุณผู้ชม แม็กถามปิงว่า ทำไมเธอไม่ทำมากับข้าวบ้างล่ะ ปิงก็เลยบอกไปว่าถ้าฉันทำเธออย่าด่าฉันนะ เขาก็เลยทำเหมือนเดิมนะคุณผู้ชม
เพราะว่ามันไม่อร่อย นะคุณผู้ชมของปิงเห็นไหมโอ้ย ผักติดมือ มาเอามาใกล้ๆ
ขอเอาแบบไม่เอาน้ำนะที่รักเขาเผ็ด
อ้าวไม่เอาน้ำเราจะเอาอะไรอ่ะ
เอามันมา พอแล้วเผ็ด
นี่เหรอ นี่นะ
มะเขือไม่มีหรอ
ไม่มีไม่ได้ใส่ ใส่กระชายลงไป ใส่ใบมะกรูด ใส่เครื่อง
ขอบคุณนะที่ทำให้ฉันกิน
จ้า
ขอบคุณ
นี่มีเนื้อปลา
ขอบคุณนะยี่สกที่มาเป็นขนมจีนให้ฉันกินในวันนี้ ขอบคุณกะทินะ
เธอจะ เวลาเอากระจระเข้มาเธอเธอจะขอบคุณชาละวันปะ
ขอบคุณชาละวันนะที่เป็นผัวฉันอุ้ย
มีผักเนาะ
อุ้ย
อะไร ยังไงหรือ อันนี้กะหล่ำปี
อุ้ยมันอร่อยมากเลยอะ
อร่อยมากเลยฮะหรือ
ทำไมมันเด้งอะเพราะอะไรอะเขาบอกว่ามันเป็นเนื้อปลาขูดไม่ใช่หรอ
เนื้อปลาบด <laughs> เนื้อปลาขูด
ทำไมมันเด้งอะ
ฉันเอานี่
คุณผู้ชมทำไมเนื้อปลาล้วนๆมันเด้งอะ
มันเหมาะกับเอามาทำลูกชิ้นเนาะ ปลายี่สกอ่ะ ลืมหั่น ก็เลยมาหั่นให้ดูเลย
เธอกินเดียวหรอมากเลย
อืม
เหมือนปลากรายเลยอะ
ดื่มน้ำก่อนนะ มันก็คือปลากายปะไม่ใช่ มันคือปลายี่สกเพราะมันเขียนบอกในถุงว่าปลายี่สก นั่นมันคือลูกชิ้นเลยอ่ะ
รสชาติเป็นไง
อืม
ไม่ไม่อร่อยหรอ
อร่อย นุ่มเด้ง
มันไม่ได้ผสมแป้งนะทำไมมันเด้งอ่ะ
เนื้อปลาล้วนเลยเนาะ อร่อย ถ้าเราทำอาหารเยอะๆเราก็จะรู้ไงปิงว่าปลาตัวนั้นปลาตัวเนี้ย ปกติไม่ค่อยกินปลา
เราต้องลองกินให้หมดทุกปลาเหรอ
อืม อืม น้ำจิ้มก็อร่อย
ไม่เหลืออะไร
อืม มันเน่า มันเริ่มจะเน่าแล้ว ลองเรียบกิน อืมมีผักเหรอ โหระพา อืม เข้ากันมาก
เธอใส่หมดถุงเลยไหม
อืม ยังไม่หมด เนี่ยเอามาบีบใส่ ทำเป็นลูกชิ้นปลา แล้วก็เอามาทอดเอามานึ่งก็ได้เป็น
อร่อยเนาะรอบหน้าซื้ออีกไหม
อืม มีผักกันนี่นะคุณผู้ชม ผักแพรวปลูกกำลังงาม ปลูกหลังบ้านงามมาก ขึ้นเต็มเลยนะ อืม อร่อยเหมือนเดิม ชะอม ลายผัก
ถ้าไม่ใส่กะทิก็ต้องใส่ปลาร้าแทนเหรอ
อืม นี่ก็ใส่ปลาร้าไปด้วย ให้รสชาติมันนัว ใส่เขาอีกอ่ะ ขนมจีนซื้อมาโลหนึ่ง โลละสามสิบบาท
เขาไม่เอาน้ำเยอะเขาเผ็ด
อืมเผ็ดจริงๆเครื่องมันเผ็ดแล้วก็ เนื้อปลาหมดแล้วเธอ พอ อืมเอาเนี่ย ไม่ค่อยชอบ
ไม่อร่อยเหรอ
อร่อยอยู่แต่ไม่ชอบ เป็นคนไม่ชอบกินปลา ชอบกินหมู
บอกความจริงออกมาว่าอร่อยหรือไม่อร่อย
อร่อยชิม น้ำเป๊ปซี่หน่อย
คุยในกล้องบอกอร่อยพอ
ไม่นู่น
พอไปซื้อบอกว่าไม่กินแล้วนะอันเนี้ย ก็งง
อืม แสดงว่าอร่อยกินแป๊บเดียวหมด ตอนเด็กกินข้าวฉันกินหมดก่อนนะ ชอบโหระพาด้วย เอา เอามายอดเดียวเหรอ
ไม่กินผักแพรวเหรอ
อืม กินแรงมากผักแพรว ผักแพรวมันชาเรื่อยๆคุณผู้ชมกินเข้าไปอ่ะ แล้วกินกับแหนมเนืองเนาะอร่อย
เขาให้กินแค่ใบเดียวนะแม็ก
ถั่วพูเนาะถั่วพู ชิมเลยนะ หวานกับกรอบ รอบหน้าซื้อมาทำลูกชิ้นนะ ลูกชิ้นลับเบ้
ซื้อจริงหรือซื้อหน้ากล้อง
ซื้อจริง หอมกระชาย อร่อยมากคุณผู้ชม
ทำซาลาเปาวันไหนเหรอแม็ก
เดี๋ยวทำคืนนี้ให้เลย
จริงเหรอ
อืมแล้วต้องหมักแป้งไว้หนึ่งชั่วโมงเลยนะ
อยากกินครีมไงหรือว่ากินครีมทาขนมปังก็ได้มั้ง
อืม ทำซาลาเปาให้เขากินนะคุณผู้ชม
เขาจะนึ่งได้เหรอไม่มีกระดาษ
ก็ได้แล้วก็ใช้ได้หมดแล้ว
ฉันมีอะไรจะบอกนะ
บอกว่าอะไร
ผมเธอชีนะ
ฮะ
ผมเธอชี
ทำให้หน่อยดิ อืม นี่มันอร่อยมาก ลาคุณผู้ชมไป
พูดให้หน่อยเผ็ด
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะ คุณผู้ชม ขอบคุณที่กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้นะ วันนี้แม็กกับปิงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใน อี พี หน้านะ อี พี ต่อไป เดี๋ยวจะทำอาหารอะไรก็คอยติดตามชมนะครับ
อย่าลืมนะคะ ใบชาตาสัมมาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขานะคะ
เขาไม่ได้เป็นผู้โฆษณานะคุณผู้ชมมันเอา
ฉันแค่อยากลองซ้อมไปดูไงแม
อ๋อมันเอามาลองเล่น
่
กะโหลกกะลาไปแล้วนะคุณผู้ชม สวัสดีจ้า